เข้าใจบ่
ไปบุญ
บ่บ่อันนั้นขยะ ย่างมันไม่ได้
พูดได้พูดได้
โอ้ยห้ามพูดมึงกูนะ ไม่เพราะ
ฮ่า
อันนี้ของเรียน มาทำอาหารให้นาดีแต่ไปไหว้ ใช่เหรอไปไหว้ ไหว้
มากินแกงเห็ดเด้อครับพี่น้อง
ข้าวกับไปเออเลยตู้ฟรีเท่านั้นดาเพิดเลย
โอ้ยโถ่
เขายังไปไหว้ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไหวอีก เจ๊
ไม่ทำบุญอยู่นะ
ไปซื้ออันนั้นน่ะดิซิเว่นเลย
เว่นไปซื้อดอกไม้ที่เซเว่นเห็นไหม
ถ้าถ้าอยากไหว้ก็ไปซื้อสิ
ซิตี้พาไปโอเคไหม
โอเคมันมันมันเมื่อไหร่อ่ะ มีมีจริงไหมพี่พาไปนะโอเคไหม
มื้อนี้
โอเคไหมพี่
มื้อนี้
พี่โอเคไหมพี่
ก็เป็นอยู่ตรงไหนมีขยะตรงนั้น
ไปไหว้ศาล
คนขยะ
ไปไหว้ศาล
มื้อนี้พาพี่น้อง
ดูสิ
บ่มีอ้อยหยังบ่มีคนเบิ่ง
ซักแล้วไม่ได้ทำความสะอาดเลย ทำบ่ได้เลยเป็น
ทำอะไร
เออทำบ่ได้
โอ้ ย เดี๋ยวพี่ไปทำให้ไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปซื้อดอกไม้ให้ไหมอ่ะ
ตามมาคนไป
ฉันไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
อย่าปีน อย่า
ทำบุญ
ทำในของเย็นเลยนะ
เนาะไม่รู้ไปเผาตัวเองโว้ย เรียนไม่อยาก
ลูกไม่ได้เป็นคนไว้ลูก เจ้า เป็น แม่บอกให้ลูกไปขาย โอ้ยตกไว้
เบิ่งเสียงเสียงเสียงมันเสียงมัน
เอาไปถวาย
ฮะ
ดื้อดื้อดื้อโคตรดื้อนะ
เอาไปถวายแบบนะ
ผีมา
มื้อนี้ได้แกงเห็ดมาครับพี่น้องเออมื้อนี้ได้เห็ดมา
ผีตะโบมา ไหว้ผีตะโบมา
คนเอาเห็ดมาฝากครับ นี่กำลังแกงเลย
ติดสองตัวนั้นเยอะอะ
มาดูครับ อ้าย
เฮ็ดอีหยังกูนี่ เฮ็ดยาก สารพัด แกงเฮ็ดอีกแล้วบ่นี่
เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตีคือถึงมาตีทาง
อ่าซื้อซื้อซื้อเข้าไปเลย เอาบ้างมาไป โอ้ยโทษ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  มื้อนี้ได้ของฝากจาก แอล เอ มาครับพี่น้อง มื้อนี้นี่ แกงเห็ด แกงเห็ดร่วม
อีกไก่ทอดนะ
มีทั้งเห็ด เห็ดไข่
นะพี่เบียร์อย่ามาเน็ตเด้อ
ครับผมบอกว่าใจเบิ่ง
แกงเห็ด
โอ้แกงเห็ดร่วมเป็นแต่แซ่บเด้อ มากินนำกันเด้อ
เอาตามมันผลิต
เบิ่งเบิ่งถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง
นะ เรางงไปเลย
ยามนี้
มันไปสองหน้า
เอาบีบี
ยามนี้ก็ยังมีเห็ดกิน นี่ครับ มีแต่เห็ด ไข่น้อยๆ ครับผม เบิ่งแน่นี่ ผู้ใดอยาก มากินนำกันเด้อครับ
ให้จัดการลูกกับบัว
นี่มาได้เลย
ให้จะได้มาเดี๋ยว
อันนี้เห็ด
แม่บอก
เห็ดไข่ เห็ดอันนี้เขาจะเก็บไว้ตอน
แล้ว
ตอนช่วงฤดูฝนครับ
วันสุดท้ายเหรอ
นี่
คิดยังไง
ที่ผู้ช้าเป็นวันเลย
ช่วงฤดูฝนแล้วเขาเก็บแล้วเขาก็นึ่ง
สองคนสติค่ะ
นึ่งไว้
บาทสองขอดเมืองเนี่ย
นึ่ง
เมืองเมืองสองคน
เมืองสองขอด
นึ่งไว้
เออ
นึ่งไว้แล้วก็ใส่ใส่ตู้ฟรีซไว้ครับพี่น้อง
แต่ว่าจะอยู่เมืองสองขอด ฮะเมืองสวรรค์เขต
นี่ นี่ก็เห็ดดิน
มันแท้
อันนี้เห็ดดินเด้อครับเด้อ
คนละบาท
เห็ด
เมืองไอเป
สอง
ดินไม่ใช่เบิ่งให้เบิ่งเห็ดหลาย
เอาว่าสอง
ระบาทเดียวกันแต่ว่าเป็นสองกลุ่มอยู่บาทกู
อย่าง
บ้านไอเปบ้านอาสะทองโอ้
อันนี้เห็ดเพิงครับนี่ เห็ดดินเห็ดเพิง
เมืองเดียวกัน
บอกบ้านบ้านบ้านเนี่ยกับบ้านอาสะทองเขาชื่อ
เห็ดไข่ครับ นั่นนะพี่น้อง
เมืองอ่างทางทองแขวงสะหวันนะเขต
โอ้เป็นตาสิแซ่บเด้อ
อ้าวคือจืดเนี่ย
เมือง
เห็นไหมเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้ก็มีแต่ดอกจุ่มๆเห็ดเพิงเห็ดไข่เห็ดดิน
เมือง แต่คนในโลกคนละเมืองแต่แขวงเดียวกัน เมืองยังไปนู่นนะ
อันนี้เห็ดเห็ดหยังเห็ดเห็ดหวายบ่ บ่ฮู้
โอ้ยเมืองพี่ก็ ว่าโอ้แล้วพ่อแม่เมืองยังวะ ไปกันค่ะ
ว่าเนี่ย โอ้เป็นแต่เห็ดไข่ดอกจุ่มๆพี่น้อง เด้อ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 
ลงไปเลย
อ้าย
เมื่อกี้ของนั้นตะวันไปผัดกะเพรา
ผมผัดเจ๊ อันนี้เห็ดอันนี้เห็ดดินนี่
อยู่ในท้องอ่ะ
อันนี้อันนี้บ่แม่นเห็ดไข่เด้อครับพี่น้องนี่เบิ่งคักๆเด้อนี่เด้อเห็ดดินเด้อนี่ เห็ดดินเด้อครับเบิ่งให้เบิ่งเห็ด ผู้หลายอีหลีเห็ดปวกมีบ่ เห็ดละโงกมีบ่วะ เห็ดร่วม เขาผากมาให้กิน เขาผากมาให้กิน เห็ดกอก็มี
โอ๊ยเป็นอู โอ๊ยเจ็บ
เห็ดนาแลนี่เห็ดนางัว เบิ่ง สิหาเรื่องเอาแต่ดอกจุ่มๆมากินนี่
น้ำมูกไม่ให้ได้หัวเซ็นมาให้หัวเซ็น
อันนี้เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง
ไงนะ
เห็ดไข่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิเลือกเลือกเลือกเอาแต่เห็ดไข่ครับพาพี่น้องมาเลือกเอาแต่เห็ดที่มันแซ่บ เห็ดมันบ่แซ่บบ่เอาเด้อ อันนี้ก็ว่าเห็ดหน้างัวมั้ง อันสิแม่นเด้อ ถ้าเป็นดอกสดเพิ่งพอออกเลย เห็ดหน้างัว โอ้ย เห็ดหน้างัว เห็ดดิน โอ้ย เป็นแต่แซ่บใช่ไหม เออนี่ อันนี้พาพี่น้องมาเลือกเอา เห็ดหน้างัว แม่นเห็ด เห็ดหยังวะ
อย่าดื้ออะไรดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มาพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน มาครับพี่น้อง สิมาหาเลือกเอาแต่เห็ดไข่ โอ้ยตายอันแนวคีบนี่ก็ บ่ได้ดอก ถนัดตักเอาดีกว่า เออ เห็ดไข่เห็ดดิน เห็ดกอ บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเด้อเอาอยู่ แต่อีกก่อนครับพี่น้องแค่น้อย สิเลือกเอาแต่ตัวมันจุ่มๆ ตัวมันหวานๆมันกินมันบ่ค่อยแซ่บ คือสิเบิดเลยมั้ง นี่โอ้ตัว เลือกเอาก่อน เห็ดข่าก็มี อันนี้เห็ดข่าสองดอก ครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนกินเดี๋ยวสิถ่ายถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวค่อยเลือกก่อนโอ้เห็ด เห็ดอันนี้นี่เขาเก็บไว้ตั้งแต่ฤดูฝนนะครับ พี่น้อง ฤดูฝนนะมันออกมันออกช่วงฤดูฝน ฤดูที่ฝนตก เขาจะไปเก็บไว้เก็บไว้แล้วเขาก็สามารถหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สิมาล้างกันครับพี่น้อง มันร้อนนะเธอ ใช่มันร้อนนะ อืม อืมลูกชายคิดดู
เสียงใครวะ มันมาได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวจะกวนพ่อทัศน์เดี๋ยวพ่อทัศน์ แกงเห็ดให้กิน เธอกินเป็นไหม ฮะ อยากแบ่งให้พี่น้องกินด้วยจะให้แบ่งให้ พี่น้องกินอยู่ครับถ้าบ่ฮู้ว่าสิแบ่งทางใดครับ บ่ฮู้ว่าสิส่งไปทางใด โอ้ย มันน่าจะสุกแล้วบ่ซิมเบิ่งแล้วบ่พัน มาซิมเบิ่งก่อน โอ้ยแซ่บแซ่บครับพี่น้องเดี๋ยวสิไปกินก่อน โอเคครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปกินกันก่อน อันนี้นอนจอได้นี่ กระดอกน้อยๆคนเก็บกับขยันแท้ ครับ
เก็บยังขยะเนี่ย หน้าห้องน้ำเนี่ย
เลือกเอาได้เลย
เก็บของก่อนของเด็กอ่ะ
นี่นี่เห็ด เห็ดดิน
โอ้ยน้ำลายเดี๋ยวเด็กก็หกอยู่ข้างล่าง
เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ยามเดือนหนึ่งก็มีเห็ดแกงกินได้เลยเห็ดดินเห็ด อันนี้ โอ้จะไปฟังไปเลย นี่ครับพี่น้อง ได้เลย ได้หลายเติบเลยเดี๋ยวสิชิมมันก่อนเด้อแป๊บนึง
ไปดูกล้วยกันนะ
ฮะ
เราน่ารัก
ขอไปซื้อกล้วยได้ไหมอ่ะพ่อคะ
ฮะ
ขอไปซื้อกล้วย
ว่าอะไร
ขอไปซื้อกล้วยเป็นด้านอ่ะ
อืมเขาเลิกเขาเลิกหมดแล้ว
ไปไหนบ้า ไหนที่อ่ะ
นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่
เล่นเป็นไทยเล่นเป็นโควิด
จะแม่นแซ่บครับ
ไม่เอาอ่ะ
ใช่มาอยู่บ้านดิออกมาทำไมอยู่คนอีกด้วย
มาเด้อ มากินแกงเห็ดนำกันเด้อ
นิสัย เธอมันเป็นอะไรกัน
โอเคบ่ เดี๋ยวสิถ่าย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 ให้เบิ่งจักกัน ยี่สิบนาที
เลยเลย
พี่น้อง
เริ่มใหม่
ถ่ายเบิ่งจักยี่สิบนาทีเลย
ไป
บ่พาอีตู้ไม่ใช่บ่พัน
เย้ เดี๋ยวพวกเราจะมาทำไอ้บ้านกัน
ฮะ ใครบ้า
เธอเปิดให้หน่อย
เปิดอะไร
เปิดให้หน่อยกัน
มีแต่ดอกกระจิกกระจอก ปานเปิดให้มันกินนะ
เปิดดีแล้วบ้า หิวมากหิวมากหิวมาก
เรียกของเล่นไป
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิเท่านี้แหละ เอาเอามาใส่นะกัน เอามาใส่เลยได้เดี๋ยวเราถ่ายแป๊บ ยังมันแห้ง เอามาใส่เลย เอาหลบแม่บัวก่อน ผ่าน
นั่นมันสวยใช้
เอาน้ำมาใส่ดิ
ฮัลโหลเพื่อน
หลบหลบมันจะโดนไฟ มัวแต่ทายจนน้ำแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกสามนาทีเดี๋ยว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 จะค่อย
ใจตก
จะค่อยนะ เพิ่งเติมน้ำครับ โอ้ยเอาเอาไปไว้นู่นไปเอาเอาเอาน้ำไปไว้เนี่ย เออ
ไม่เอาไปไว้
ผู้ใดอยากกินข้าวมาได้ครับพี่น้องมากินข้าวกับแกงเห็ด แกงเห็ดรวมครับ สิมีเห็ดอะไร เห็ดดิน คือสิแม่น เห็ดดิน เห็ดไข่ดอกน้อย อันนี้ก็จะเห็ดเห็ดหนาแหล่ครับ อันนี้เห็ดเผิงบ่ เบิ่งให้เบิ่งก่อน เห็ดเผิงครับ เห็ดเผิงเบิ่ง เห็ดถ่านบ่มีเนาะเห็ดถ่าน อันนี้เห็ดดิน เบิ่งสิเบิ่งหาเห็ดถ่านก่อน
มันมีห้าบาทเอง เออ ขา
เห็ดถ่านเอ้า เอามาเอาคืนมาเลย เอาคืนมาเธอเอาเอาตังค์พระทัดไปทำไมอ่ะเอามาเลย
ฉันก็อยากเอาไปซื้อขนม
มามาพอทัดไม่มีเงินนะ
แบงค์ห้าสิบมันอยู่ไหนวะแบงค์ห้าสิบมัน
แลกกัน
นะครับนี่เห็ดเผิงจุ่มจุ่ม
โอ้เจ๊
จุ่มจุ่มเลย
นั่น
น้ำของปนอนบดาเอา
เอามา
สิค่อยเรียกเอาแต่ดอกจุ่มๆแบบนี้
เอามา เบิ้งสีแดงให้
แบบนี้ครับพี่น้อง
แจ้งตำรวจจับเลยเป็นขโมยตังค์
นั่นบ่ครับบ่
เอาสิเอาแบงค์ไป
นะ ลองชิมหน่อย
เอาแบงค์ไม่ไปมันเยอะแบงค์เยอะเหรียญเอาไป
เห็ดไข่น้อย เห็ดไข่น้อยครับ
เอาไปแลกเหรียญน้ำผ้าไปเอาแบงค์ไปแลกเหรียญ
อืมแซ่บแซ่บ
โอ้ยโมเดลสีแล้วต้องว่าไปรับไปเจ๊นะ ขึ้นไม่ไรปลาสลิด
โอเค
แต่ว่าชอบมีสี่ตัว
โอเคครับพี่น้อง
แรก
เดี๋ยวเราก็มากินกัน
ปลาสลิดชอบสี่ตัว
ตอนนี้ ตักใส่ถ้วยแล้วแหละ เดี๋ยวเรามากินกัน ซ่อนเอาไปใส่ปลาซ่อน เดี๋ยวสิชิมให้ชิม ชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ไปเปิดแก้มยังไง
ชิมมันก่อนเด้อครับ เห็ดเห็ดเห็ดดอกตุ่มๆครับ ตุ่มๆ
ด้วย
อือแซ่บครับพี่น้อง แล้วมีแต่ดอกอ่อนๆ แซ่บครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พอกันอีกคลิปหน้าครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม